An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
Needs the Midas touch. Midas wing!
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาครับ solo rank เกมนี้ ฝั่งตรงข้ามจะเป็น carry ทั้งทีมเลยนะครับ ลง rank ตานี้ ไหวไหม ไหวสิครับ
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
carry ยกทีม อย่าไปกลัวเพื่อน อย่าไปกลัว ต้นเกมก็ safe safe ก่อนครับผม เพราะว่าเขา carry ยกทีม damage เขาสูง
Bring back the gold standard.
ถ้าต้นเกมเราพลาดนี่จบเลยครับ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ใจเย็นๆครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
This needs the Midas touch.
เช็ค buff ก่อน เช็ค buff ก่อน
รวมตัว
มาแล้ว มาแล้ว อัดไปเน้นๆหนึ่งดอก อัดไปอีกครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาไปอีกหนึ่ง ยังไง เยอะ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 กลับก่อนกลับก่อน
ถอย
นั่นแหละ ลุงกิลเดอร์ เจ็บเจ็บเจ็บ
Does anyone else feel that draft?
นั่นแหละสวยเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
โจมตี Abyssal Dragon
Note to self, golden armor is
มังกร มังกร
First blood. Dragon has been defeated.
สวย
ยัดเข้าไปอีก
ยังไม่พร้อมเลือดเหลือน้อยแล้ว ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
อัดเข้าไปครับผม ยังไเพื่อนยังไง
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
An ally has been defeated.
ไม่โดน
Golden Screen!
โอ้โห อุตส่าห์เปิดอันติ
You have been defeated.
ว่าวเฉย โทษที โทษที
ถอย
เอาใหม่ เอาใหม่
Vedalin Kosunyan Kosi.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดนไป3 ตัวนะครับ ต้องใจเย็นกว่านี้ครับผม
รวมตัว
รอเลทเกมอย่างเดียวเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Pardon me and my
ถอยก่อน
ออกของมาแบบนี้
bulging muscles.
เจ็บนะ บอกเลยไม่ออกกันเวท
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
ไม่มีใครออกของป้องกันเจ็บนะครับ ออกแต่ damage นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อัดเข้าไป
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Does anyone else feel that
โดนเข้าไปก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาเพื่อนมามามานั่นแหละ โดนไป2
An enemy has been
เอาไม่ เอา
ไม่อยากจะเชื่อ
defeated.
โดน
skill ultimate ยังไม่
An ally has been defeated.
มามามาบวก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  เปิดให้แล้ว
Midas way!
นั่นแหละสวย
An enemy has been defeated.
โดนไปอีก
Your team has destroyed a tower.
ได้ไหม ไม่น่าได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เจ็บนะ ไม่ออกเกาะเจ็บนะครับโดนไปดิโดนไปอีก
ถอยก่อน
ทรงเราเริ่มมาแล้ว ทีมเราทรงเริ่มมา
กำลังไปช่วย
น่าจะชนะนะครับเกมนี้มังกรครับ มังกรมามา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปช่วยแครี่แป๊บ เปิดให้สวยๆนั่นแหละเพื่อนโดนไปอีก
An ally has been defeated.
โดนไปอีก
An enemy has been defeated.
เฮ้ยถ้าไม่มีคลิปนี่เก็บ3เลยเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
ยังไงยังไงย้อนเหรอย้อนเหรอ
An enemy has been defeated.
สวย
มาสิเพื่อน เอาไหมเอาไหม ป้อมป้อมป้อม นั่นแหละ
Your team has destroyed a tower.
กลับบ้านแป๊บกลับบ้านแป๊บ
Bring back the gold standard.
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ โจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม
Does anyone else feel that draft?
โดนเข้าไปก่อนโยนไปก่อนครับโยนไปก่อน
Dark Slayer ยังไม่เกิด รวมตัว
ก็มาดิครับ เริ่มเล่นง่ายแล้ว ก็ลงแรงเล่นแล้ว carry มาทั้งทีมอะ
Slayer has been defeated.
ดีมาก
Keeps getting better.
skill ultimate ยังไม่
An enemy has been defeated.
ยังไงเพื่อน อัดเข้าไป เกือบแตกเกือบแตก หมายถึงเรานะเกือบแตก
An ally has been defeated.
โยนให้สวยๆ ไม่ตาย โยนไปอีก ขอกลับก่อน ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวกลับบอก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
This needs the Midas touch.
แครี่ยกแผง เป็นไงล่ะใครพาทำ
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน ช่วยด้วย
นิดเดียว นิดเดียว เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน เดี๋ยวไปช่วย มายืนอะไรอยู่ตรงนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เปิดให้สวยๆ โดนขัด
Your tower has been destroyed.
เก็บไปดิ
You have
ครับ
ไม่อยากจะเชื่อ
defeated an enemy.
โดนล้างก่อนเมื่อกี้ ไม่งั้นโดน ไอ้ยะ ไอ้ยะ มารวมกลาง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
รวมกลางครับ รวมกลาง
Bring back the gold standard.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เอาไหม เอาไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate.
ดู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  ดูครึ่งหลอด เฮ้ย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  เกือบแตก
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been
ถอย
ได้ป้อม
defeated.
ได้ป้อม จบไหม จบเลยไหม นั่นแหละสวย
Your team has destroyed a tower.
ทรมานมัน เฮ้ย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  เกือบแตก โอ้โห
Been defeated. Ultimate.
เรียบร้อยเลย ไวโอ
ถอย
เลือดเย็นมากครับ ไวโอบอกทรมานมัน
ถอย
อย่ารีบจบ แบบนี้ที่ต้องรีบจบจะได้ เล่นเกมใหม่ไวๆ
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
Welban Goryamban.
เกมพลิก เอานะ เวเลสบอก 3 ทางไหมเพื่อน 3 ทาง
Onslaught.
On fire อุ๊ยอุ๊ย ไปเยาะเย้ยเขาเผื่อเกมพลิกมาพูดไม่ออก
This needs the Midas touch.
โดน เจ็บนะเนี่ย ครึ่งหลอดไหม
Your team has destroyed a tower.
โดนด่าโดนด่า แวนหัวร้อน
Pardon me and my bulging muscles.
ดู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  จบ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 
Shut down.
จบไหมจบ ไม่น่าจบแบบนี้
ถอย
An enemy has been defeated.
ถอย
กลับก่อนเพื่อนใจเย็นๆ
ระวัง Dark Slayer ให้ที HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ยังไงไบโอเรียบร้อย
An ally has been defeated.
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
Bloodbath! Enemy double kill!
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาดาร์กก่อนไหมเพื่อนดาร์กก่อน
ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
Does anyone else feel that draft? Brimstone.
น่าจะไหวนะสองคนโอเคไปจบครับ
ดีมาก
Getting better.
ปล่อยไหนปล่อยล่างก็ได้เพื่อน
กำลังไป
ปล่อยกลางก็ได้
รวมตัว เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โจรไป เอามังกรต่อนะได้จัดไป
เจ๋งแจ๋ว
ลุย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 
Muscles.
ยังไงก็จบครับเอาไม่เอา
รวมตัวเตรียมบวก
เช็คพุ่มไปก่อน
รวมตัว
จบไม่จบโดนไปครึ่งหลอดโดนไปอีกครึ่งหลอด
Bloodbath!
โดน
An enemy has been defeated.
จบนะครับ
An enemy has been defeated.
นั่นแหละสวย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
รวมตัวเตรียมบวก
จีจี
An enemy has been defeated. Ace. Victory!
MVP บัตรเพิ่มดาวเพิ่มไปก็1ดาว MVP ความเสียหาย
I can bench press.
MVP Assist Assist โอเคครับผม